ว่ามันได้เล่นน้ำแล้วเนาะสองปีสามปีไม่ได้เล่น
บรรยากาศช่วงสงกรานต์ครับ เสื้อลายดอกคึกคักมากเลยครับ วันนี้ครับ อ่ะตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านสหมิตรนะครับ ขายเสื้อผ้าลายดอกอยู่ถนนหน้าเมืองอำเภอเมืองเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ ปีนี้เป็นไงบ้างครับเฮียครับผม
โอ้ดีครับดีครับดีครับปีนี้ดีมากเลยครับ
อ๋อ
ไม่ไม่ได้ขายมาสองปีแล้ว
อันมานานเนาะ
อันมานานอันมานานแล้วครับปีนี้ดีมาก
ครับผม เสื้อผ้าลายดอกของเราปีนี้เป็นไงบ้างมีลวดลายใหม่
สวยสวย
ๆ เยอะไหม
เยอะเลยครับ เยอะมากเลยครับ เยอะมากเลยครับ
อืมครับ
ใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับ
เอ่อ
มามาต้อนรับลูกค้าครับ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเลือกตามอัธยาศัยเลยครับ
เอ่อพาผมไปไปไปเลือกดูสักหน่อยได้ไหมครับครับครับเชิญเลยครับ
อ๋อได้ครับได้ได้ได้เชิญเลยครับเชิญเลย
ครับขอบคุณครับอ่าบรรยากาศชิวๆเนาะ
ลูกค้ากำลังเลือกครับ
สวัสดีค่ะ
นี่อาจารย์อาจารย์มาจากไหนนะ
จากอ่าเมืองพลค่ะ
อ๋อซื้อประจำเหรอครับ
โรงเรียนเทศบาลพลประชานุกูลค่ะเป็นลูกค้าประจำค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ครับอันนี้ก็ลูกค้าประจำทั้งนั้นเลย อันนี้พะเนี่ยมีทุกลายดอกเลยครับ มีทุกมีทุกไซส์ทุกลายดอกครับ
อืม
นี่ก็กลุ่มลูกค้านี่เป็นตัวใหม่เป็นเสื้อตัวใหม่ก็เสื้อสงกรานต์นะคู่เขา
ครับ อ่าเราเข้าไปดูที่
นี่ครับสินค้าตัวใหม่
อ๋อเป็นเสื้อคอกลมก็มีเนาะเป็นลักษณะคอกลม
เสื้อคอกลมตัวใหม่ครับตัวนี้ วัยรุ่นวัยรุ่นนะวัยรุ่นจะมีหลาก
ศาสตร์ดี รอไรศาสตร์ศาสตร์ศาสตร์สงกรานต์ครับนี่
ได้ มีหลากหลายเลยครับ
มีสกรีน
มีหลากหลายเลยครับ
อ่า โอ้ยังยังยัง
มีมีมีหลายลายเลยครับ ลายเยอะมากเลยครับ
อ๋อครับ
ลายเยอะมาก ลายเยอะมาก
อ่า
ลายวัยรุ่นครับ ลายโดนใจครับ
อ๋อนี่ ใส่เป็นทีมเป็นหมู่คณะก็ดีเนาะ
ใช่ครับครับ
อยากเปียกอยากโดนแป้งเหมือนกันครับ นี่
อันนี้ อันนี้ลูกค้าลูกค้าลูกค้ารายวันเลยครับ
ไม่ธรรมดา เหรอ นะครับ
ขายดีมาก ขายดีมากมาทุกวันเลยครับขายดีมาก
อ่ะ อย่างอย่างอย่างตัวนี้อ่ะอย่างตัวนี้เท่าไหร่
ขายดีมากเลยครับ
อย่างตัวนี้ครับขายเท่าไหร่นะ
อันนี้ขายร้อยห้าสิบบาท
อ๋อร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองเนาะครับครับให้ลองพาโต้ไปดูอ่าฟากนู้นดีครับเป็นเสื้อคอปกเนาะ
อ๋อได้ครับ ได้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 ครับได้ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เป็นเสื้อคอปก มีลูกค้ามาเลือกซื้อกันเยอะแยะเลยครับ สามิตร
อันนี้อันนี้มาจาก
ถนนหน้าเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
อันนี้มาจากลูกค้าประจำนี่รุ่นนี่รุ่นลูกแล้วก็มากับรุ่นคุณพ่อ
อ๋อ อ๋อ
เรียน
วังสามหมออุดรอุดรธานีเนาะครับ
อุดร
อุดรธานีต้องใส่แสดนะเห็นไหมเออดอกจาน
ไม่ใช่จีบเอาคือบอกฉัน
อ่าลองไปดูครับ บรรยากาศคึกคักครับวันนี้ครับ นี่นี่ก็เป็นเสื้อคอปก
ครับขอบปกก็เป็นสีสีพื้นครับสีพื้น
เป็นสีพื้น อ่า
สีสำนักงานครับทำเป็นสำนักงานก็ได้ครับ
ครับ อ๋อ อาจจะเอาไปสกรีนเนาะ
อ่าใช่ครับ ทั้งสตรีทั้งสัตว์ได้ครับ
ครับ
แล้วก็มีเสื้อวัฒนธรรมอีกครับ
อ๋อ
เสื้อวัฒนธรรม
มีเสื้อวัฒนธรรมด้วย
ครับเสื้อลายขออะไรพวกเนี้ยมีครบ
เสื้อลายขอกำลังมาแรงนะ
มีมาแรงมาแรงครับเอ่อเป็นเป็นลายพระราชทานนะ
เสื้อลายขอนะ อ๋อ ครับครับ
ลายพระราชมีทุกสีทุกหน่วยงานเลยครับ
เอ่อใส่เป็นหน่วยงานเป็นหมู่คณะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ก็ดูดีเนาะ
ใช่ครับ
มีหลาย
นี่ก็เป็นเสื้อทีมเสื้อทีม
มีหลากหลายสีเนาะเสื้อลายขอ
ครับ ใช่หลากหลายครับ
อย่างอย่างนี้ก็ลายขอไหมครับนี่
ใช่ครับ ใช่ครับลายขอครับที่เป็นสี เป็นสีเหลืองทองฮะเป็นสีเหลืองทองของหน่วยงานครับ
อ่า
อันนี้ของหน่วยงานครับ
อ๋อครับ
แล้วหน่วยงานต่างๆโรงเรียนต่างๆ
ครับ
แล้วก็จะมีแบบนี้ครับ เป็นแบบลายของจังหวัดเรา
อ๋อ นี่เป็นเป็นมีลายไดโนเสาร์มี
มีลายลายไดโนเสาร์ลายเอกลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่น
พระธาตุขามแก่น
ใช่ครับ
มีวัดหนองแวงด้วยนี่
ใช่ครับ ใช่ มีมีแล้วก็มีมีรูป
ดอกคูณ
ดอกคูณแล้วก็มีมีรูปตัวตัวลายขอด้วยครับลายขอจะอยู่ด้านล่างครับ
อ๋อ ขาดไม่ได้ก็คือตัวไดโนเสาร์เนาะ
ไดโนเสาร์ฮะไดโนเสาร์จะมีหลากหลายครับ จะมีหลายสีครับดูก็สวยครับ
ครับ ครับ
สวยสวยทุกสีนะครับครับครับ
ชมพูก็สวยก็ ก็แล้วแต่ท่านไหนที่ชอบเนาะความชอบของแต่ละของแต่ละท่านแต่ละคนไม่เหมือนกัน
หน่วยหน่วยงานใช่ครับใช่ใช่ ใช่ใช่ หน่วยงานบางทีเป็นกีฬาสีก็ได้
อ่ะเฮียลองพาโต้งไปดูฟากโน้นบ้างครับ
อ๋อได้ครับได้
ไปดูเสื้อคอปกเนาะ
ได้
ลายดอก สีสันเห็นบอกว่าสวยๆหลาย
ใช่ครับใช่ครับนี่ครับใช่ครับ
ลายทีเดียวครับ นี่ก็มีลูกค้าครับ มีคณะอาจารย์คุณครู วันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยวันจักรีนะครับ 6 เมษายน บรรยากาศที่ร้านสามิตรเซ็นเตอร์นะครับคึกคักมากทีเดียว นี่ครับ ก่อนเทศกาลสงกรานต์ทุกปีครับ ปีนี้หลังจากอั้นมา 2 ปีเกือบ 3 ปีเศษๆครับ เราก็ได้มีโอกาสเล่นสงกรานต์เห็นบอกว่าที่บริเวณเทศบาลนครขอนแก่นครับ ก็มีการจัดกิจกรรมสงกรานต์ให้พี่น้องชาวขอนแก่นและใกล้เคียงได้เล่นนะครับ โดยเฉพาะคลื่นมนุษย์กลับมาคึกคักอีกครั้งครับ
ครั้งครับไปสวย
นอกเหนือจากสารกลางจังหวัดมีหมู่บ้านทั้ง 26 หลัง ปีนี้นายไกรสอนกองฉลาดครับผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้เปิดโอกาสให้พี่น้องชาวขอนแก่นนะครับได้ร่วมกิจกรรมหลากหลายอย่างทีเดียว เป็นการจัดสงกรานต์แบบย้อนยุคแบบวัฒนธรรมเก่าๆนะครับ นี่ครับบรรยากาศคึกคักอันนี้ครับเสื้อลายดอกที่มาใหม่ๆ ล่าสุดมีหลากหลายนะครับเอ่อยกตัวอย่างสักหน่อยสิครับ
ๆหลายเลยครับเชิญครับ ครับครับ
ลองลองหา
อันนี้เป็นมีสุภาพสตรีครับ
ก็แล้วแต่คนที่ชอบเนาะ
ใช่ครับใช่ครับเรียกไปครับ
อันนี้เป็นของสุภาพสตรี
สุภาพสตรีครับอันนี้ทางสุภาพบุรุษครับ
สุภาพบุรุษสุภาพสตรีก็ใส่ได้มีหลากหลายไซส์
ฮะฮะ ครับผมครับ ครับ อันนี้ทางสุภาพ
หลายขนาด
สุภาพสตรีที่สมบูรณ์ก็ต้องใส่ไซส์อย่างนี้ครับ
ของเด็กไงครับเด็กเด็กๆมีไหม
นี่เด็กก็มีครับเด็กก็มีเด็กก็มีครับ เด็กก็มีพวกวินเทจครับ
อ๋อเด็กๆก็มีเนาะ ครับอ่ากล้องอาจจะแพนเนาะ
นี่ครับของเด็กครับ
อ๋อนี่ของเด็กก็มีด้วย
ของเด็กครับเสื้อวินเทจเสื้อวินเทจฮะ
เห็นไหมล่ะ อ๋อของเด็กน่ารักเลยครับนี่
มีมีทุกมีทุกมีทุกไซส์เลยครับทุกแบบเลยครับ
เนาะผู้ปกครอง พ่อแม่นะครับ อยากจะให้เด็กๆ
ครับครับ
ลูกหลานได้มีสีสันช่วงสงกรานต์เนาะ
ฮะฮะ
สามารถใส่เล่นน้ำได้เลยครับนี่
ได้ครับได้ครับ เป็นทีมก็ได้ครับ
ตัวเล็กๆน่ารักครับ
เป็นทีมเป็นหน่วยงานก็ได้ครับ มีครบเลยครับแบบเยอะมาก
นี่ครับ มีครบเลย
ครับหน่วยงานก็เยอะ
ของเด็ก โอ
มีทุกไซ้ส์ทุกแบบเลยครับ
ยมาน่ารักแท้ครับ
ทุกสีครับ
น่ารักเนาะ
อ่า
มีหลากหลายสีครับ นอกจากสี
ฮ่าฮ่าฮ่า
นี้สีแดงสวย
ฮะมีทุกสีเลยครับ
สด
ทุกสีเลยครับ ทุกสีทุกแบบเลยครับ
ครับ อ๋อ
แต่มีส่วนมากก็จะเป็นทุกไซส์ทุกไซส์
เสื้อเด็กก็มีนะครับเสื้อเด็กก็มีครับ
กางเกงกางเกงก็มีครับ กางเกงกางเกงเล่นน้ำก็มีครับกางเกงเล่นน้ำ
กางเกง กางเกงเล่นน้ำก็มีว่างั้นครับ
นี่ครับนี่ครับพวกเล่นน้ำพวกลายดอกครับเยอะเลยครับ
นี่เห็นไหมกางเกงเล่นน้ำ
ใส่เป็นชุดกันได้ครับใส่เป็นชุดกันได้ครับ
อื้อหือเห็นไหมครับ ถ้าไม่ได้มาสัมผัส
หลายแบบครับ
ก็จะอาจจะยังไม่รู้ไม่ทราบไม่เห็นเนาะ
หลายกันเยอะเลยครับ ฮะฮะลายสวยมากเลยเนี่ยนี่ลายสวยมากเลยนี่นี่ลายจับจับนี่ลายจับจับนี่
เรามาดู นี่ ลายจับจับโดนใจ
ลายจับจับ
เอ่อเด็กวัยรุ่น
ใช่ครับใช่ใช่
เอ๊ะเห็นไหมครับ
ใช่
มี
มีทุกแบบเลยครับ มีทุกแบบ
สงกรานต์ไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่นะครับ ที่สามารถเล่นสงกรานต์สาดน้ำส่งความสุขให้กันได้ วัยรุ่นฟันน้ำนมก็สามารถมีเสื้อสงกรานต์เท่ๆใส่เหมือนกันครับอนุญาตเลย
ขายดีมาก ลายมะพร้าว